สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนมากินก๋วยเตี๋ยวนำข่อยนี่ข่อยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่พวกเจ้ากินนี่เฮ็ดแล้วใหม่ๆนี่ สุดยอดเลยพี่น้องหิมามากินนำกัน เฮ็ดแล้วใหม่ๆมีลูกชิ้น3หน่วยแล้วก็กระดูกหมูไหมจ้าปรุงแล้วเรียบร้อยนี่เป็นจะแซ่บบ่ สุดยอดเลยเนาะจ้าเนาะแล้วก็ผักเท่านี้ละจ้านี่ผัก กับนมเท่านั้นละจ้า เห็นชัดบ่เนาะนี่หิมามากินนำกัน เฮ็ดแล้วใหม่ๆนี่มองเห็นชัดบ่จ้า มองเห็นชัดอยู่เนาะ โอเคมาแล้วมาแล้วเต้นเต้นเต้น <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน มากินก๋วยเตี๋ยวนำข่อยบัดนี้ ข่อยเฮ็ดแล้วใหม่ๆว่างั้นบ่ สุดยอดเลย เส้นก๋วยเตี๋ยวข่อยงามบ่เห็นชัดบ่จ้าเห็นชัดบ่ เส้นก๋วยเตี๋ยวงามข่อยเลยเนาะ เต็มถ้วยยามใดก็ได้สุดยอดเลย พุ่นพุ่นสิให้เบิ่ง อายขึ้นหวนๆ ซิมก่อนซิมก่อน ซิมก่อนนะจ้าอยากซิมอีก แซ่บ เอาผักใส่ ผักอันนี้แม่จ้าอัน ถั่วงอกกับอัน <laughs> ถั่วงอกกับอีหยังก่อนล่ะ ลืมยามใดก็ได้นี่แม่นี่แม่เขียวๆนี่แม่อัน ผักใบกะเพราใบกะเพราใบกะเพรา ใบโหระพาพี่น้องใบโหระพา <laughs> นี่แหละสองอันไหนเขาเอิ้นสับสน โอ้ย เดี๋ยวก่อนจะกินช่างขี้มูกก่อน <laughs> นิดไหล โอ้ยตายยังไม่ได้กินข้าวเลยขี้มูกเลยเนาะเดี๋ยวถ้ามูกขี้มูกกึบไปจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตสร้างขี้มูกก่อนนะ ลบมุมกล้องก่อน เอาออกให้หมดสร้างขี้มูกเลยเป็นแต่นายแท้ ได้ยินเสียงนกฮ้องมาจากธรรมชาติปะ สุดยอดเลยเนาะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ว เสียงนกฮ้อง นกมันไล่จีบกันแหม <laughs> สุดยอดเลย กระดูกหมูแหมสุดยอดเลย มันเบิ่งสิพวกเจ้าเบิ่ง มันคีบบ่ได้ตอนนี้เอามือจับเอาเนาะ แต่ไหนมันสิได้ลุยมือคือเก่าบ่วะ ลูกหมู มากินนำข่อยบัดนี้โซยเลย ยามใดก็ได้ แซ่บพี่น้อง เบิ่งสิก๋วยเตี๋ยวข่อย บอกเลยคำเดียวแซ่บ เออสุดมันแตง พวกเจ้าได้ยังกินข้าว น้องบุ้มบุยบ่น้องบุ้มบุยมากินข้าว <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวน้ำยายลูกล่ะน้องบุ้มบุยซื้อตาฮักบ่ ซื้อบุ้มบุย จดเลยซื้อเป็นแฟนคลับไว้หางวาวเลยสิมาเอิ้นแฟนคลับกินข้าวนำ <laughs> หรือบ่มาอีกแล้ว <laughs> บ่ได้เอิ้นจักเที่ยบ่ได้เอิ้นแฟนคลับกินข้าวดนเนาะจ้ะเนาะรายชื่อเนาะ <laughs> น้องแฟนคลับว่าง่ายๆ ดีเนาะบ้านเจ้าบ่มีแมงวันว่าซั่นอ้าบ่มีจังไดจ้ะ มีอยู่เมื่อ2 เดือนที่แล้วโอ้หลายคักเป็นล้านๆโตมันเกาะอากาศมันร้อนไง มันเกาะน้ำกำแพงน้ำผนังข้างนอกบ้านแต่มันเข้าเฮียนบ่ได้ก็เข้ามันก็หลงเข้าโดยได้จัก สองสามโตอยู่กับขาหมดจ้ะมันหลงเข้าเวลาเขาเปิดประตูไงแต่ว่านอกบ้านหลายคัก2 เดือนที่แล้วมันร้อนบัดนี้ช่วงนี้มันบ่ค่อยร้อนคักไงมันก็เลยบ่ค่อยมีแต่ว่ามันก็มีอยู่หลงมาโตสองโตข้างนอกนะมานั่งกินข้าวข้างนอกบ้านได้อยู่ เพราะว่าแมงวันบ่หลายแต่ว่ายุงบ่มีจ้ะยุงโดนๆปีหนึ่งสิพ้ออยู่ดอกโตหนึ่ง พ่อใหญ่ไปหาหมูมา หมูเราออกจากโรงพยาบาลไง
Mm.
<laughs> How Peter okay?
Oh, he's very weak.
เดี๋ยวนะ พี่แคนขับดอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ
<laughs> อ่า <laughs> พญานี่ Tell them แฟนคลับ you go to see your friend him have sick
Yeah, have cancer.
Him have cancer ออกจากโรงพยาบาลมาวันอาทิตย์จ้ะ
Okay.
ไปเลย ไปทำงานเจ้าเลย
ไปเลย
Yeah, go work <laughs> Big boss go work <laughs> เนาะคนใส่บอกให้เจ้านายไปเฮ็ดงานแล้ว <laughs> เพิ่นเฮ็ดงาน มองข้างบ้านไหมจ๊ะมองที่คนนั่งกินข้าวดีๆไหม ที่ข้างๆที่พวกตัวข่อยนั่งเล่นโดมิโนกันไหม ทำความสะอาด แล้ววันนี้เพิ่นสิแวกไหมจ้าแวกให้มันเงาๆไหมงามๆเงาๆไหมเพิ่นก็เฮ็ดตั้งแต่เช้าๆนี่บ่ทันได้แล้ว มื้อนั้นเฮ็ดแล้ว บัดนี้ รอให้มันแห้งพอมันแห้งปุ๊บ ฝนตกมาใส่ไหม ฝนตกมาใส่ หยุดไร ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ไปใส่กัน
Takes it in for a walk.
โอเค You not do that one yet นะ
No, it's still too wet.
โอเค ก็เดี๋ยวพวกแม่ไม่อยากไป แม่กินข้าวอยู่ เครื่องบินมาฮับเลยพี่น้อง โอ้ ว่าถึงเครื่องบินก็ย้อนฟัง มื้อเช้านี่ออกจากเรียนประมาณ9 โมงกว่าเดี๋ยวเครื่องบินคันนี้ไปก่อน เพิ่นมา ตรวจความเรียบร้อยสิดอกจ้า เครื่องบินใหญ่ของพวก government ไหมจ้า เจ้าหน้าที่มาตรวจความเรียบร้อยสิมื้อเช้านี่ประมาณ9 โมงครึ่ง ข่อยนอนอยู่เด้ พ่อใหญ่ไปส่งอีหลากลับมากลับนางมา พ่อใหญ่ก็เลยมาเปิดข่าว แลนออมเลยเด้2 ชั่วโมงมาเทียน ดีเนาะมาตรวจความเรียบร้อยค่าเสียไฟใหม่ค่าเสียนั่นค่าเสียนี่ไหม เห็นปะวนไปวนมาเห็นปะ นี่เห็นปะวนไปวนมา นี่มาตกใส่หัวก่อนเด้อ หัวข่อยแตกเด้ แปะแปะแหลกเลยเนาะแต่ว่าบ่ อีหลีได้พี่น้อง อัน เดี๋ยวให้ขึ้นไปก่อนมันเสียงดังข่อยสิบอกฟัง ข่อยก็ฟังข่าวว่าข่อย จบปานใด ฟังพอข่าวไหมว่าข่อยยุ่งไหมมื้อเช้านี่ นอนตื่นมาประมาณ9 โมงครึ่งหลับไม่แล้วมาห้องไปส่งหลานเรียนไม่ก็มาห้อง วันนี้ก็เลยไปอาบน้ำ แล้วก็ไม่ให้กับข้าวให้พ่อใหญ่กินน้ำเช้านะ พ่อใหญ่ก็เลยเปิดเบิ่งข่าวมาเปิดเบิ่งข่าวโอ้ยอันเครื่องบินว่าซั่นเครื่องบินอันจากสนามบินเมลเมนแม่กำลังขึ้นมาจ้ะกำลังขึ้นรันเวย์แม่ก็ฟังบ่ชัด ที่เปิดฟังมาอยู่มื้อแลง กำลังขึ้นหรือกำลังลงนี่ล่ะ ไปฟังมาอยู่มื้อแลง ไปชนตึกไหมจ้ะ ชนตึกนะ มีคนในเครื่องบิน5 คน ไปชนอันห่างไหมจ้ะห้างสรรพสินค้าไหม ประมาณ9 โมงครึ่งไม่ดีนะห้างสรรพสินค้าเปิดประมาณ10 โมงครึ่งคันห้างสรรพสินค้าเปิดเนี่ยโอ้คนสิตายหลายอยู่เลยตุนเนาะอยู่ใกล้ๆ airport เมลเบิร์นไหมจ้ะ นี่แหละเพราะว่าพวกเจ้าฟังที่นี่แหละเพราะว่า ข่อยบ่ได้ฟังข่าวถนัดไงมื้อแลงข่อยจังสิฟังข่าวคักๆมันตึงออกอีกมื้อแลงตอนนี้ก็ออกอีกจังบ่ได้เบิ่ง กินข้าวพวกเจ้าเบิ่งก่อน มันบ่พี่จ้าพี่น้อง มันบ่พี่จ้าซั่น บัดนี้ ทุกคนสิไปอเมริกา เพิ่นให้เพิ่นจองตั๋ว เฮลิคอปเตอร์ไว้แล้วเด้ที่เฮลิคอปเตอร์ที่เฮาขึ้นชมวิวไหมจ้ะ ก็ย่าน <laughs> ก็บอกพ่อใหญ่ cancel ซะซั่นน่ะพ่อใหญ่ว่า cancel บ่ได้เท่าจองไปแล้วซั่น ครึ่งชั่วโมง700ไหมจ้ะ700ดอลลาร์ไหม30 นาที พากันไปขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไหม ชมวิว ชมวิวอเมริกาไหมมาสี่คน มีข่อยพ่อใหญ่แล้วกับ พี่ชายแล้วก็ พี่ชายพ่อใหญ่แล้วกับพี่สะใภ้พ่อใหญ่ไปนำกันสี่คน ไปกันเลยพากันจอง ครึ่งชั่วโมง700ไหมจ้ะ700ดอลลาร์แพงบ่พวกแกว่า ไปอยากพากันเห็นวิวเนาะเลยพากันจองไว้มันบอกพ่อใหญ่เท่าๆก็คือย่านแท้ซั่นน่ะ อัน cancel ซะเปียงซั่น cancel บ่ได้เท่าเฮาจองเฮาจ่ายเงินไปแล้วซั่นมา เดี๋ยวสิถ่ายวิวงามๆมาให้เบิ่งเด้อ วันที่10ไปฮอดอเมริกาพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ที่20มื้อนี้21เนาะ มื้อนี้วันที่21วันอังคารบ่ แซ่บพี่น้องแซ่บ เผ็ด ขนาดอัน ปรุงก็ใส่พริกเลย เอานี่ใส่ก่อนใส่หมดเลยนะจ๊ะเนาะถั่วงอก ปรุงก็ใส่พริกเลยจ้ะ พริกมันติดอยู่กับ น้ำไม่ส้มน้ำไม่ส้มท่าน อันน้ำส้มไหมจ๊ะน้ำส้มนะอัน เขาเอิ้นหยังก็ น้ำส้มแล้วเนาะ เกลี้ยงเลยน้ำส้มสายชูไหมจ๊ะ เผ็ดบัดนี้ หมอว่าบ่ให้กินเผ็ดมันสิกัดกระเพาะเจ้าพังซั่นน่ะ บ่ให้กินเผ็ดก็บ่ให้กินเผ็ดซั่นดอกก็บ่กินซั่นดอก ก็กินคือเก่าล่ะจ้ะแต่ว่าหั้งบ่เผ็ดคักปานใด เพราะได้สืบขี้มูกเห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวเลย ได้สืบขี้มูก กินน้ำก่อน แซ่บ มันก็สั่งซะเนาะ มันสืบแล้วมันรำคาญแหมพี่น้องพวกแกว่าบ่ นัดเข้าไป แล้วแต่เธอบ่สน คันมันสืบทั้งกินทั้งสืบขี้มูกมันรำคาญตัวมันบ่พวกแกว่าบ่ กินข้าวได้ยินแต่เสียงสืบขี้มูกไหม ที่แม่มันรำคาญตัวพี่น้องมันบ่พวกแกว่าบ่สั่งถิ่มว่าของเสียเอามันถิ่มไว้ อย่าเก็บไว้ เก็บไว้เฮ็ดหยัง แบบ น้ำมันเข้มข้น มื้อนี้ฝนบ่ตก พ่อใหญ่ก็เลยล้างอันนั้นอีกแล้ว รอมันแห้งมันแห้งแล้วเพิ่นก็สิไปแวก พาหมาไปย่างก่อน กลับมาแห้งพอดีดอก บ่ได้ยากนำเลาหรอกจ้ะเราเฮ็ดเองของเรา พ่อใหญ่สบายคัก กระดูกมัน รีบออกไง เห็นชัดบ่ เห็นความงามของชัดบ่ เห็นชัดอยู่ นางงามกินข้าว พวกเจ้าเคยเห็นนางงามกินข้าวบ่บ่เคยเห็นมาเบิ่งข่อยนี่นะนางงามนางงามชมพูกินข้าว ก๋วยเตี๋ยว กะละมังยักษ์ แฟนคลับถามว่ามีใหญ่สักมีใหญ่กว่านี้บ่กะละมังเจ้าโอ้ใหญ่กว่านี้ก็มีจ้ะเดี๋ยวมื้อรุ่นสิใส่กินให้เบิ่งเนาะ <laughs> แฟนคลับว่ายายเจ้าคือมักย่องเดี๋ยวแม่นมักย่องอยู่จ้ะ <laughs> ย่องข่อยไม่เด้อย่องมาเลยจ้ามักย่องอยู่ <laughs> แฟนคลับว่าโอ้ยมักย่องกันเนาะเจ้านี่เนาะแม่นจ้ะแม่นแม่น <laughs> ยอมรับความจริงซะดีๆยายชมพู <laughs> เดี๋ยวจะเธอ แฟนคลับว่ายายผีบ้า อันนี้บอกอีกก็ถืออีกจ้ะผีบ้าเลย ผีบ้าบ่พอปัวเพิ่นยังว่าปัวบ่ได้อ่ะ เพิ่นบ่ฮับ เพิ่นบ่ฮับไปปัวไง ที่ละเจ้าบ้าอยู่คนเดียว บ้าเว้ากับกล้องคือ โอ๊ย แมงวันน้อยน่ะ ปัดแมงวัน แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ อร่อยเลย มื้ออื่น บ่ได้ให้กินข้าวพวกเจ้าหรอกเพราะหยังวะมื้ออื่นเขาสิอดอาหาร อดอาหารแม่นหยังบ่แม่นไดเอทเด้อ สิไปตรวจหมออีกแล้วตรวจบ่ทันได้แล้วไง แมงวันมาเห็นบ่ ตรวจบ่ทันได้แล้ว มันนี่หมอให้อดอาหารเด้ สิตรวจข้างในไหมจ้ะตรวจในไส้เนี่ย <laughs> บ่แม่นตรวจภายในเด้ตรวจในไส้ในพุงเนี่ยจ้ะ ตรวจหมดเลย ตรวจอันไปตรวจอะไรมันบ่ทันได้แล้วเพราะว่า <laughs> ผลออกมามันไหน เพิ่นบอกว่า <laughs> ก่อนที่ไปตรวจเขากินอันนั้นกินอันนี้แม่จ้ะ <laughs> มันก็เลยบ่แน่นอนบ่ได้ไปตรวจอีกบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวแต่เธอ บัดนี้บ่ได้กินหยังได้มื้ออื่น ให้กินยามมื้อเช้าเทื่อเดียว มื้ออื่นนี่ต้องกิน8 โมงเช้า8 โมงเช้าเด้ กินแล้วนี่มื้อนึงบ่กินหยังเลย มื้อนึงบ่กินหยังเลย แล้วบัดนี้สิกินยา ยาที่หมอให้มาไหมจ้ะให้ทายออกหมดเลย ทายออกหมดเลยให้เกลี้ยงหมดในร่างกายสิบ่มี ของสิบ่มีอีหยังเลยในร่างกายบัดนี้ไปตรวจมื้ออื่นเช้ามื้อ